เคสแรกของวันนี้เป็นเคสปลูกเหงือกบนรากเทียม แม้ว่าเราจะแต่งกายมิดชิดไม่มีใครเห็นหน้า แต่ตอนเช้าขอบำรุงผิวนิดนึง แล้วก็ขอทาแก้มแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ฝนตก เอ๊ะ คนไข้จะมาหรือเปล่า ไหนหมอค่อยๆดูซิ คนไข้มาหรือยัง อ้าว มาก่อนเราอีก และแล้วผู้ช่วยของเราคนเก่งก็เตรียมของเครื่องมือผ่าตัด การผ่าตัดจะทำกันง่ายๆ ไม่ต้องเข้า โอ อาร์ แล้วก็สามารถที่จะฉีดยาชา แล้วก็เตรียมทำฟันได้เลย ก่อนผ่าตัดขอถ่ายรูปหน่อยนะ นั่นไงคะ ตำแหน่งเนี้ยกล้ามเนื้อไม่มีเหงือกเลย เราจำเป็นที่จะต้องตรวจทางคลินิกให้ชัดเจนว่าเราจะเอาปริมาณเนื้อเหงือกเท่าไหร่ เมื่อเริ่มพร้อมเราก็เตรียมตัวที่จะทำงานให้คนไข้ โดยเริ่มต้นจากการฉีดยาชา ตำแหน่งที่เรากำลังจะปลูกแล้วก็บริเวณที่เราจะเอาจากเหงือกทางด้านเพดาน อีกทั้งการที่เราต้องห้ามเลือดต้องคอยดูให้ดีเลย ผ่านไป ยี่สิบ นาที หมอก็เริ่มนำกราฟมาจากทางด้านเพดาน วันนี้ใช้ความยาวความกว้างประมาณ เจ็ดคูณสิบสอง หนาไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็นำมาเย็บในตำแหน่งที่เราต้องการ ภาพนี้เวลาเย็บช่วงแรกเหงือกก็จะซีดๆเป็นเรื่องปกติ เย็บตรึงให้แน่นเวลาขยับปากต้องไม่หลุดออกมา จากนั้นก็ใช้การแพ็ค ซึ่งตัวแพ็คเนี้ยจะช่วยประคองให้คนไข้รู้ตัวว่ามีแผล เพราะว่าปกติแล้วจะไม่ค่อยเจ็บ อันนี้คือทางด้านเพดานเราก็แพ็คไว้ด้วยเพื่อป้องกันอาหารไม่ให้เกิดการเข้าไป ทำเสร็จหนึ่งชั่วโมงคนไข้ยิ้มสบาย เพราะว่าการดูแลง่ายมากๆ แล้วก็ไม่เจ็บมากนัก ส่วนต่อไปก็คือมื้ออาหารของหมอละ ตำเล็กพวง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ และเราก็จะนัดคนไข้กลับมาอีกสองอาทิตย์เพื่อตัดไหม แล้วเดี๋ยวจะเอาผลงานมาฝากกันนะคะ